สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการสร้าง E-book ด้วยโปรแกรม Ncesoft Flip Book Maker นะครับ โดยนะครับเราจะต้องทำการออกแบบ E-book ของเราก่อนนะครับว่าประกอบไปด้วยหน้าปกเนื้อหาแล้วก็ปกหลังนะครับ กี่หน้าขึ้นอยู่กับเนื้อหาของเรานะครับโดยจะใช้โปรแกรม PowerPoint ช่วยในการออกแบบนะครับ ซึ่งนะครับในการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับที่เหมาะสำหรับโปรแกรมนี้นะครับก็จะกำหนดค่ากระดาษอยู่ที่ ค่านี้นะครับขนาด 464 คูณ 600 พิกเซลนะครับ เมื่อเราออกแบบ ขนาดกระดาษแบบนี้นะครับเราก็จะได้หน้าตาขนาดนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการออกแบบเนื้อหาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการออกแบบเนื้อหาทำปกนะครับ ยกตัวอย่าง ขั้นตอนการออกแบบด้วย PowerPoint ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็ ขั้นที่3นะครับการทำเนื้อหา ขั้นที่ 4 การบันทึกงานนะครับ โดยเราจะบันทึกงานออกเป็น pdf นะครับจะคมชัดที่สุดแล้วก็การทำปกหลังนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 6 สไลด์นะครับที่เตรียมไว้ เมื่อออกแบบด้วย PowerPoint ทั้งหมดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการบันทึกไฟล์นะครับ ไฟล์ บันทึกเป็นนะครับ แล้วเลือกที่เราจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ จากนั้นบันทึกเป็นชนิดนะครับจะเลือกเป็นแบบ pdf นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับในที่นี้จะตั้งชื่อไฟล์ว่า E-book นะครับ กดปุ่มบันทึก แล้วรอสักครู่นะครับเมื่อโปรแกรมนะครับทำการ บันทึกไฟล์เป็น pdf เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับดูตัวอย่างนะครับ หลังจากที่บันทึกเสร็จนะครับ ทำการลดขนาดหน้าจอดูนะครับจะเห็นว่า ภาพที่ได้นั้นจะมีความคมชัดนะครับภาพที่ได้จะมีความคมชัด ในแบบของ pdf นะครับเมื่อเราบันทึกเป็น pdf เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ที่ชื่อว่า Ncesoft Flip Book Maker นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับทำการดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมา เมื่อโปรแกรมถูกเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิดใช้งานแบบเต็มหน้าต่างได้นะครับ หรือ Full Screen นะฮะ จะมี 3 ขั้นตอนในการสร้าง e-book นะครับ ก็คือ 1 Add File 2 Style 3 Publish นะครับ เราทำการเพิ่มไฟล์นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟล์แบบรูปภาพ JPEG หรือ png หรือไฟล์รูปภาพแบบอื่นๆ หรือไฟล์แบบ pdf หรือไฟล์แบบ FLV ก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ จะทำการคลิกตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์ e-book ที่เป็น pdf ที่เราส่งออกจาก PowerPoint เมื่อสักครู่นี้นะครับ กดปุ่ม Open ขึ้นมานะครับเมื่อทำการโหลดไฟล์ pdf เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นภาพนะครับ แต่ละภาพนะครับ แต่ละภาพแต่ละสไลด์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราคลิกลงไปในแต่ละภาพนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ให้เราทำงานอยู่ประมาณ 3-4 ปุ่มนะครับ นั่นก็คือเพิ่มไฟล์เข้ามาอีกนะครับ หรือ property นะครับ หรือคุณสมบัติของไฟล์นี้นะครับ ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อไหมตรงนี้นะครับ ebook -001 นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออย่างอื่นหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนตรงแคปชั่นตรงนี้นะครับ และสามารถที่จะคลิกหน้านี้แล้วจะให้ลิงก์นะครับ ลิงก์ไปที่ URL ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้จะยังไม่กำหนดอะไรนะครับ ทีนี้นะครับปุ่มที่2นะครับ เมื่อเราเลือกตรงนี้ remove file ก็คือเราจะลบสไลด์หรือลบภาพตรงไหนออกก็ได้นะครับ ถ้าคลิกที่ปุ่มนี้ก็จะเป็นการลบทิ้งนะครับ อันที่3นะครับ การนำเข้าเสียงนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเสียงมิวสิกหรือว่าเพลงเข้ามาในงาน E-book ของเราได้ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์ ถ้านะครับเราเตรียมไฟล์ไว้เราก็ไปเลือกไฟล์ของเราได้เลยนะครับ ในที่นี้จะเลือกไปที่ e-book นะครับ แล้วก็ไปเลือกเพลงที่เตรียมไว้นะครับ ทดสอบฟังเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้กดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่มโอเค มีเสียงเรียบร้อยนะครับ นี่คือขั้นตอนขั้นที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นไปสู่ขั้นตอนขั้นที่ 2 คือคลิกที่ Style นะครับ Style ก็คือรูปแบบหรือว่าพื้นหลังหรือว่าคำสั่งต่างๆ ที่เราจะสร้าง E-book ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ข้อความรูปภาพข้างหลังฉากอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นสไตล์ว่างเปล่าก็คือ none ยังไม่มีรูปแบบอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบสำเร็จรูปให้เราเลือกนะครับ เช่นนะครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้ E-book ของเราก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หรือนะครับเลือกแบบนี้ E-book เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมี รูปแบบหรือสไตล์ให้เลือก หลายรูปแบบพอสมควรนะครับ ก็จะมีรูปแบบลักษณะนี้นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะเลือกรูปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับนอกจากจะเลือกสไตล์ตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดหรือ Customize กำหนดสไตล์ได้เองนะครับ โดยการเลือก Background เองนะครับ หรือว่าภาพฉากหลังตรงนี้นะครับ ต้องการเปลี่ยนเป็นภาพอื่น เราก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือปุ่มนะครับที่ใช้ในการควบคุมตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาเลือก สีหรือว่ารูปแบบของปุ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แถบ Navigator Bar นะครับ หรือแถบนำทางก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสี นะครับ และตรงนี้คำว่า Flip Book ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน title หรือชื่อ หนังสือเล่มนี้ได้โดยการเลือกตรงนี้นะครับ Flip Book ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น เทคนิค การออกแบบ E-book นะครับ ก็มากำหนดตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏข้อความที่เราพิมพ์โชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ Book Page นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือตามที่เราต้องการพื้นหลังนะครับ โอเค สมมุติว่าเราพอใจแค่นี้แล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Effect นะครับ Effect ตอนนี้เลือกเป็น None ก็คือยังไม่มีเอฟเฟกอะไรนะครับ แต่ถ้าเราคลิก Bubble นะครับ ในขณะที่หนังสือเรานะครับทำงานอยู่ก็จะมีเอฟเฟกเหล่านี้เพิ่มเข้ามาในหนังสือของเราด้วยนะครับ ในที่นี้จะไม่เลือกนะครับ โอเค จะเลือกเป็น None นะฮะ นี่คือการ ทำสไตล์หรือว่าการเลือกใช้สไตล์นะในขั้นตอนที่ 2 ของการทำ E-book นะครับ จากนั้นนะครับ ไปขั้นสุดท้ายก็คือขั้นของการ publish ไฟล์ออกไปเป็น E-book ใช้งานนะครับ เราคลิกขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับให้เราทดสอบดูนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง แสดงตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะทดสอบเปิดดูโดยการใช้ปุ่มควบคุมที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เช่นหน้าถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเปิดให้เราดู หน้าถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือย้อนกลับ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเราพอใจทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ส่งออกนะครับ เลือกส่งออกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Swf เป็นแบบ Flash นะครับ หรือจะรันด้วยตัวมันเองก็คือเป็น Exe นะครับ หรือจะส่งออกเป็นไฟล์ขึ้นเว็บไซต์แบบ HTML หรือส่งอีเมลนะครับ หรือทำเป็น Screen Saver นะครับ โดยนะครับจะมีเมนูข้างบนนะครับในการตั้งค่าต่างๆ ก่อนส่งออกได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เราคลิกที่ปุ่ม Setting นะครับ ก็จะมากำหนดว่าเราต้องการให้ E-book นั้นมีความกว้างเท่าไหร่ มีความสูงเท่าไหร่นะครับ มีคุณภาพกี่พิกเซลนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้เป็นค่าปกติของโปรแกรมก็แล้วกันครับ กดปุ่มหรือนะครับ เวลาเราส่งออกแล้วเวลาเปิดนะครับ ให้มันเล่นเต็มจอเลย เราก็ติ๊กตรงนี้ด้วย Open in Full Screen นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการบันทึกต้นฉบับตรงนี้ไว้นะครับ เราก็กดไฟล์แล้วก็เลือก Save นะครับสำหรับใช้ในการแก้ไขงานครั้งต่อไปของเราได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า e-book ก็แล้วกัน e-book ซึ่งจะได้นามสกุล .fbm นะครับ กด Save ถือว่าจะเป็นไฟล์ต้นฉบับของ e-book นะฮะ จากนั้นนะครับเมื่อเรากำหนดค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการส่งออกนะครับ ในที่นี้จะเลือกเป็นแบบ exe นะครับ สามารถที่จะไปเล่นที่เครื่องไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะส่งออกไปไว้ที่ไหนนะครับคลิกมาในที่นี้นะครับ ผมก็จะไปที่ My Computer ครับ Drive D แล้วก็ไปเลือก Desktop เลือก E-book นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค ตั้งชื่อว่า E-book นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมก็จะทำการนะครับ ส่งออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ถามว่าจะเปิดโฟลเดอร์นะครับ ที่เก็บไฟล์ exe นั้นหรือเปล่า เรากดปุ่มโอเคเลยนะครับเราก็จะเห็นนะครับไฟล์ 1 ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ exe นะครับ เวลาเราจะใช้งานก็แค่ดับเบิลคลิกไฟล์นี้ขึ้นมา run ได้เลยนะครับเมื่อไฟล์นี้รันขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด e-book นี้อ่านได้เลยนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นการเล่นแบบ Auto Play ก็คือเล่นอัตโนมัตินะครับ ครบ 3 วินาทีมันก็จะเปิดไปเองนะครับ แต่ถ้าเราคลิกปุ่ม เดินหน้าถอยหลัง next previous ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการคลิกเองนะครับ ถอยกลับ ถอยกลับอย่างเงี้ยนะครับเป็นการเปิดเองทีละหน้า เราก็สามารถทำสื่อ E-book ด้วยโปรแกรม Ncesoft Flip Book Maker ได้ง่ายๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ